อยู่ชั้นเชิงมากนิดนึงกรรมการไพฑูรย์กบกลางครับ ส่งสัญญาณกระแทกกันหน่อยเกี่ยวแล้วคืนเกี่ยวแล้วคืน คืนขวาผิดครับแต่ซ้ายได้ นะครับรุกไล่ต่อนะครับ โตโต้วันนี้มานิ่งครับ จะคว้าชัยแฮตทริกได้หรือเปล่านะครับชนะมาสองไฟ ฟอร์มกำลังสดเลยนะครับวางแข้งขวาไปทีหนึ่ง เสือมณีวันนี้มาแบบนายแบบเลยคุณเชื้อชัย
ครับ
โอ้โหผมเผ้าหล่อเหลือเกิน
อ่าไม่เป็นไรครับ
สีสันเนี่ย
สีสันสีสันก็ยังไปถากถากข้างๆหูออกหน่อยไม่เป็นไร บางทีบางครั้งต้องเข้าใจครับ จับแล้วคืนนะต่อยให้สนุกครับ ต่อยให้แฟนๆจดจำชื่อครับ มีเอกลักษณ์ของตัวเองครับ ถ้าแก้วสำริดต้องนู่นเลยครับอนุวัฒน์แก้วสำริดนู่นเลยครับแฟนๆรู้จักเยอะครับ เพชรฆาตขนตางอน
อ่ะอย่าลืม
อนุวัฒน์วัชระชัยเกิกชัยคุณพินิจโอ้
อ่า มาชุดนั้นก็เรียกว่าห้าขุนพลเอกของแก้วสำริดเลยทีเดียว มาดูครับนี่คือเจเนอเรชั่นใหม่
อ่าอ่า
เสือมณี อ่ะ ในช่วงของยกที่สองนะครับ จังหวะแข้งซ้ายเสือมณีแม่วาดออกไปนี่อ่ะแม่มีจังหวะปะทะนะครับ
ผ่านไป
โตโต้นี่มีหลุดหน่อย
ครับ กรรมการเตือนนะครับ เตือนยกต้นๆก็ให้ออกอาวุธกันมากขึ้นนะครับ
ครับ
แต่เตือนยกสุดท้ายนี่คือในกรณีที่นักมวยเต้นนะครับ อันนั้นยังแก้ไม่ได้นะครับ รอการแก้ไขต่อไปนะครับเรื่องของนักมวยเต้นยกสุดท้าย วาระแห่งวงการมวยนะครับ ต้นๆแล้วเตือนแล้วได้ผลครับซ้ายลงล่างหมัดซ้ายโอ้ย
โอ้
เรียบร้อยเลยจบเลย
เรียบร้อยครับ แม่รอเลยครับ รออยู่แล้วรอหนักเข้าอีกครับเสือมณีแก้วสำริดครับ ขึ้นเชือกขอบคุณแฟนๆครับแม่ น่าจะเป็นหมัดซ้ายครับจิ้มตูมเดียวโครมเดียวครับ
พี่ศรีเมืองเฮลั่นเลยนะตอนนี้ ยินดีด้วยนะครับ
เฮเบาๆหน่อยเฮเบาๆหน่อยนะอย่ากระโดดลอยนะพี่ศรีเมือง
เออเออเออยินดีด้วยนะครับ โอ้เดี๋ยวดูภาพช้าๆสวยๆนะครับ เรียกว่าหมัดเดียวครับไม่เหลียวแลครับ แม่นๆเลยครับโอ้โห ดับดาวรุ่ง
ไปดูครับจังหวะแข้งซ้ายทรงผมไม่เกี่ยวนะครับแม่หมัดล้วนๆ เสือมณีแม่จังหวะนี้ครับแลกแข้งปะทะกันก่อน ไปดูจังหวะเผด็จศึกเนี่ยโอ้โหซ้ายตรงครับ
โอ้ย
มา ปั้งเข้าไปครับโดนบริเวณเขาเรียกว่ากามนะครับเต็มๆเลยทีเดียวนะครับ หลับสนิท